สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครจากทัวร์นาเมนต์ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ซีซั่นที่ผ่านมานั่นเองก็คือตัวละครนี้เลยนะครับเจ้าโฮมุระนะครับทุกคนนะตัวละครเนี่ยเป็นระดับ Exotic นะครับตัวละครไฮบริดธาตุ Dark นะครับแล้วก็ buff ได้มาเนี่ยเป็นอวตารนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วน Enhance เนี่ยมีตรงนี้นะครับอะไรเนี่ย Root Root Rate นะทุกคนนะก็คือเพิ่ม damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับทุกคนนะอ่ะแล้วก็ buff ตัวนี้นะครับทุกคนนะถ้าอัพเต็ม เก้า ขั้นนะครับ damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านนะครับ stat เป็น S แล้วก็ในส่วนของระยะเนี่ยได้เป็น สาม S มานะครับ cooldown เนี่ยเป็น S เฉยๆนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้เลยตัวละครนะครับพี่ไม่แน่ใจนะครับว่ามาจาก anime เรื่องอะไรนะถ้าเกิดว่าใครเคยดูนะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับแล้วก็บอกพี่ด้วยนะครับว่าสนุกหรือเปล่านะครับแล้วก็ตัวละครนี้เนี่ยเก่งยังไงนะครับใน anime แล้วก็เขาเรียกอะไรเป็นตัวดีหรือตัวโกงอะไรอย่างเงี้ยสามารถคอมเมนต์บอกพี่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะทุกคนโอเคปะอ่ะสำหรับตัวละครนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับในตอนนี้นะครับวิธีการหาเนี่ยก็คือนะครับต้องซื้อนะครับทุกคนนะวิธีการซื้อเนี่ยก็ไปหาซื้อตามกลุ่ม Facebook นะครับทุกคนนะเพราะว่าตัวละครนี้นะมันสามารถเทรดได้นั่นเองนะครับทุกคนนะก็คือเราตอนนี้เราสามารถฟิลเตอร์นะแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับเทรดอะไรเนี่ย tradable นะตรงนี้ก็คือมันจะสามารถดูตัวละครที่สามารถเทรดได้ทั้งหมดเนี่ยคือตัวละครที่ขึ้นอยู่ตรงนี้สามารถเทรดได้นั่นเองนะครับทุกคนนะก็ตัวโฮมุระนะสามารถเทรดได้นะทุกคนนะวิธีการเล่นทัวร์นาเมนต์นะครับเล่นยังไงนะทุกคน warp ไปที่ summon นะถ้าพี่จำไม่ผิดมันอยู่ตรง summon ป่ะนี่นะครับก็คือเล่นตรงนี้นะมันจะอยู่ที่ ดี ซี Shop ขายไก่เพชรราคาถูก Anime Adventure Anime Defender มีให้เลือกมากมายและ Anime Vanguard มีบริการรับกด game pass rate ถูกทั้งสาม map ไม่เชื่อลองเข้าไปดู บริการรับเติม Robux แท้ rate ดีมีแจกโค้ดด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละสิบบาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นหนึ่งเท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับ ตัว เอ็ม วี ไอ พี นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด ที ที หนึ่งสองสามสี่ เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบบาทนะครับ book นั่นเองนะครับ แล้วก็กดมาที่ reward นะครับทุกคนนะก็คือเนี่ยตอนเนี้ยถ้าเราติด top หนึ่งถึงสิบสองนะครับเราจะได้ตัวละครตัวนี้นะครับหรือว่าอาจจะเป็น skin ก็ได้นะตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะรู้สึกว่าพี่เห็นแวบๆใน Discord บอกว่าตัวเนี้ยมันเป็น skin นะ skin ของตัว Green Esper ก็คือตัวทัตสึมากิป่ะเออแต่ว่าเอ่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยมันเป็นโฮมูระที่พี่ได้มานะก็คือ เราต้องทำสกอร์ตรงนี้ให้อยู่อันดับหนึ่งถึงสิบสองนะครับหรือว่าใครเล่นไม่ติดเนี่ยก็อยู่ที่หนึ่งถึงสองร้อยเนี่ยของรางวัลก็จะได้ตามนี้นะครับทุกคนแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยใครติดหนึ่งถึงสิบสองนะครับก็จะได้ของตามนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็เสริมนิดนึงนะครับทุกคนก็คือบอร์ดตรงนี้แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างของพี่เนี่ยอ่าอันดับหนึ่งมันชื่อนี้ใช่ปะแต่ว่าอันดับหนึ่งของทุกคนนะครับอาจจะไม่ได้ชื่อเดียวกับพี่นะเห็นปะมันเป็น local อ่ะมันไม่ใช่ global พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาสุ่มหรือว่าเขามีตรรกะในการสุ่มตรงเนี้ยยังไงนะครับ leaderboard เนี่ยพี่ไม่แน่ใจจริงๆนะครับทุกคนนะก็ลองไปเล่นกันดูนะครับเนี่ยมันก็จะ buff ธาตุน้ำ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ damage นะแล้วก็ buff ธาตุแสง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ damage นะครับก็เอาธาตุพวกนี้ไปเล่นดูนะครับแล้วก็ให้ได้สกอร์เยอะๆนะครับหรือว่าวิธีการเล่นเนี่ยลองหาดูจาก YouTube ก็ได้นะบางทีก็จะมีคนทำสูตรบอกต่างๆนานามากมายนะครับลองดูกันได้นะครับทุกคนนะโอเคป่ะแล้วก็เล่นให้ติด top นั่นแหละก็จะได้ตัวละครมาแต่ถ้าใครขี้เกียจนะครับนะก็นั่นแหละครับนะครับไปหาซื้อนะครับทุกคนโอเคไหมแต่ก่อนจะไปหาซื้อนะครับดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะครับทุกคนนะเออแล้วก็ตัวละครนี้เนี่ยไม่มี blessing นะค่อนข้างน่าเสียดายนะเป็นตัวละครแบบ exotic เนาะแล้วก็เป็นแบบตัวทัวร์นาเมนต์กว่าจะได้มานะครับทุกคนได้ยากนะเอาจริงป้ากว่าจะติด top หนึ่งถึงสิบสองนะอ่ะก็ไม่มี blessing นะครับตรงนี้น่าเสียดายแล้วก็ skill ต้นไม้เนี่ยพี่ยังไม่ได้ฟาร์มนะครับหรือว่ายังฟาร์มไม่เสร็จนั่นเองนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับไปดูกันได้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวไปดูกันได้นะไม่จำเป็นต้องฟาร์ม skill ต้นไม้ก็ได้เพราะว่าเวลาเล่นไม่มีจริงๆนะต้องขออภัยจริงๆนะช่วงนี้นะเวลาทำคลิปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเขาเรียกอะไรมันมันรัดตัวนะทุกคนเพราะว่าต้องเลี้ยงลูกด้วยนะโอเคปะอ่ะโอเคทุกคนปะเออแล้วก็เสริมนิดนึงนะครับเราจะได้ในส่วนของอันนี้มาด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยทัวร์นาเมนต์แชมเปี้ยนนะสำหรับคนที่ติด top หนึ่งถึงสิบสองพี่ไม่แน่ใจนะถ้า top หนึ่งถึงสองร้อยอ่ะเออถ้า top สองร้อยหรือ top หนึ่งร้อยพี่ไม่แน่ใจว่ามันได้เออเขาเรียกว่า title ป่ะเนี่ยเขาเรียกว่า title นี้หรือเปล่าเนี่ยพี่หาให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนวะเออทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์มันอยู่นี่ปะล่างๆอยู่ไหนวะทุกคนพี่หาก่อนแป๊บนึงนะทัวร์นาเมนต์ตรงนี้นะครับตรงนี้มันก็อ๋อนี่ไงต้องติดเอ่อ top สิบสองนะทุกคนนะถึงจะได้ในส่วนตรงนี้มานั่นเองนะถ้าติด top สิบสองก็จะได้ตรงนี้มาเอ้ยพี่จะใส่ไว้นี่ใส่ไว้นะขิงนะขิงสีทองหน่อยนะว่าพี่เคยติด top นั่นเองนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้บอกนะว่าติดซีซั่นไหนนะครับทุกคนโอเคปะอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอในเกมนะครับว่าโฮมุระนั้นเก่งหรือเปล่านะไปกันเลยเนาะ โอเคครับผมทุกคนมาทำการฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะวางเจ้าโฮมุระไปด้านหน้าแบบนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคป่ะประมาณนี้นะครับเอฟเฟกต์แอนิเมชันนะครับเฮ้ยทำอะไรวะเฮ้ยมันทำอะไรทุกคนทำอะไรวะคือรูปแบบการโจมตีนะครับตีเป็นทางตรงนะแต่เนี้ยเราไม่ได้ชนะท่านะครับเห็นป่ะ damage อยู่ที่ สองจุดห้าแปด เฮ้ยทำไม damage อ๋อทุกคนเพราะว่าพี่เอาตัวละครนี้มาด้วยไงมัน cancel ท่านะโคตรโคตรดีเลยนะอิจิโกะเนี่ยเป็นอะไรที่โกงมากครับปรับมาใหม่ก็ยังโกงอยู่ดีเห็นปะขนาดเอาธาตุมืดนะครับมาตีธาตุน้ำนะครับ damage ก็เข้า สองจุดห้าแปด เพราะว่าได้ผลจากอิจิโกะนั่นแหละนะครับที่มัน cancel ธาตุนะครับทุกคนก็คือเหมือนเหมือนมอนพวกนี้เป็นมอนที่ไม่มีธาตุนั่นเองนะครับทุกคนนะค่อนข้างดีเลยนะสำหรับอิจิโกะนะครับทุกคนโอเคปะ อ่ะขั้นต่อไปกันเลยดีกว่านะ อัพขั้นกันก่อนเลยดีกว่าเอ้ยแค่เราวางไปนะครับทุกคนนะก็จะได้ skill ในส่วนของ skill time control แล้วแน่นอนครับก็คือ skill หยุดเวลานั่นเองนะครับพี่ลองกดใช้งานให้ดูนะครับมันจะหยุดเวลาเป็นเวลาห้าวินะครับทุกคนอ่ะนับหนึ่งดูนับถอยหลังก็ได้นะครับถ้ามันถึงห้าสิบห้ามันก็ต้องหยุดใช่ปะเห็นปะห้าสิบห้า ห้าสิบสี่เนี่ยหยุดนะครับนะดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับว่ามันหยุดเวลาประมาณห้าวินั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวเราอัพขั้นกันก่อนเลยดีกว่านะตัวนี้มีเก้าขั้นนะครับอัพเลยสี่ขั้นนะครับทุกคนนะอัพไปสี่ขั้นนะครับทุกคนถ้าเราอัพมาถึงขั้นที่สี่นะครับในส่วนของตัวนี้มันบ้างมันบอกก็อัปเกรดสี่ก็คือว่าเรานะครับผมจะได้การหยุดเวลานะครับเพิ่มขึ้นห้าวินาทีนะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยจะลดลงนะครับจากหกสิบวิเนี่ยจะเหลือแค่ห้าสิบห้าแต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนตามนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ถ้าพี่กดหยุดเวลานะครับทุกคนนะพี่จะได้อยู่เวลาสิบวินะครับแล้วก็ cooldown จะเหลือห้าสิบห้านะครับเดี๋ยวพี่ขอปรับไปคูณสามนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบพร้อมกันให้ดูนะครับเดี๋ยวพี่ขอวางตัวนี้เนี่ยไว้ด้านหลังก่อนนะก็คือตัวละครอะไรเนี่ยมันชื่ออะไรพี่ พี่ลืมชื่อตัวนี้มันชื่ออะไรวะทุกคนโอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอยู่ตรงนี้อ่ะโฮมุระนะครับตอนนี้ skill นะครับ reset เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะ skill reset เรียบร้อยแล้วจากนั้นนะครับพี่จะกดหยุดเวลาให้ดูอุ้ยโหมันตีแรงจังวะไอตัวนี้ตีโหตีวงเบลเลอร์เลยเดี๋ยวขอว่า <laughs> ขอวางขอวางไกลๆนู่นเลยดีกว่านะขอวางไกลๆนู่นเลยโอเคโฮมุระนะครับตรงนี้ damage อยู่ที่สิบเก้าล้านในขั้นที่สี่นะครับทุกคนนะแล้วก็ถ้าพี่กด skill ตรงนี้ปุ๊บพี่ต้องได้เอ่อหยุดเวลาเป็นเวลาสิบวิใช่ปะกดเลยปุ๊บนะครับมาดูกันนะครับเห็นบ้านนะถอยหลังตรงนี้นะครับมันไม่เริ่มต้นที่หกสิบแล้วนะเมื่อกี้มันเริ่มต้นที่ห้าสิบห้าแสดงว่ามอนจะเดินตอนสี่สิบสี่หรือว่าสี่สิบห้านะครับทุกคนนะเห็นปะเห็นไหมเห็นปะสี่สิบสี่ก็เดินนะเห็นปะก็หยุดเวลามาเป็นสิบวิแล้วนะครับทุกคนแต่ถ้าเราอัปเกรดเนี่ยถึงอัปเกรดขั้นที่เจ็ดนะครับเราจะได้หยุดเวลานะครับเพิ่มขึ้นมาอีกสิบวินะครับแต่ว่าในส่วนของ cooldown เท่าเดิมก็คือสรุปว่าถ้าโฮมุระนะครับอัพไปถึงขั้นที่เจ็ดนะครับจะได้อยู่เวลายี่สิบวินะแล้วก็ cooldown อยู่ที่ห้าสิบห้าวินั่นเองนะครับอยู่เวลาถือว่าค่อนข้างนานนะแต่ว่าเออถ้าปรับคูณสาม ยี่สิบวิมันก็แป๊บเดียวนะทุกคนแต่ว่ามันก็ใช้ได้บ่อยนะมันก็จะใช้ได้บ่อยนะทุกคนนะเดี๋ยวไม่เชื่อลองดูนะเดี๋ยวพี่ลองปรับไปคูณสามนะแล้วก็เดี๋ยวเราอัพขั้นไปถึงขั้นที่เจ็ดเลยดีกว่า อ่ะขั้นที่เจ็ดนะครับขั้นที่เจ็ดเนี่ยจะตีเป็นแบบ full เอ โอ อี แบบนี้แล้วนะครับทุกคนนะเออแต่ว่ามอนมันก็ตายก่อนพี่ก็ทำให้เราดูไม่ได้เด็ไอ้บอสออกมาพอดีกดอยู่เวลาใส่บอสนี่นะครับดูนะแป๊บเดียวนะทุกคนแป๊บเดียวเห็นปะแป๊บเดียวดูนะดูนะปุ๊บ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 นานอยู่นะเฮ้ยก็นานอยู่นะเห็นปะ <laughs> ก็คือประมาณยี่สิบวิแต่เป็นยี่สิบวิแบบคูณสามนะครับทุกคนโอเคปะแล้วก็อีกแป๊บนึงเนี่ยเราก็จะใช้ได้อีกแล้วนะเห็นปะเนี่ยเดี๋ยวรอดูเนี่ยเห็นปะประมาณอีกไม่กี่วิเราก็จะกลับมาใช้ได้อีกแล้วนะครับทุกคนนะถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะพี่ว่าดีนะถือว่าเป็นตัวละครอยู่เวลาตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็อัพมาถึงตรงเนี้ยหรือว่าขั้นที่เจ็ดนะครับเราใช้เงินไปประมาณ หนึ่งแสน นิดๆเองนะครับทุกคนนะใช้เงินไปไม่เยอะนะครับตอนนี้ damage ของพี่อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองล้านแล้วนะครับทุกคนนะแล้วก็ระยะ สี่สิบสี่จุดเก้า นะครับ cooldown เนี่ยเก้าจุดสี่สาม วินาทีนั่นเองนะครับเดี๋ยวรอบอสมาอีกแล้วกดอยู่เวลาใส่บอสนี่นะทุกคนก็ดูนับถอยหลังตัวนี้เห็นป่ะลดปุ๊บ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 ลดเร็วมากๆนะลดเร็วมากๆนะนี่แล้วก็ประมาณนี้ก็เดินครับแล้วนับถอยหลังประมาณสามสิบวิแต่ว่านั่นจริงๆแล้วน่าประมาณยี่สิบกว่าวิแหละเออประมาณยี่สิบกว่าวิก็น่าจะแบบกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วถือว่าเป็นอยู่เวลาที่ใช้ได้บ่อยนะถือว่าใช้ได้ถี่เลยนะครับทุกคนโอเคป่ะอ่ะอัพขั้นให้เต็มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะขั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตัวละครนี้ใช้เงินอยู่ที่เอ่อสองแสนนะครับหกหมื่นนะเอ้ยสองแสนเท่าไหร่วะสองแสนเจ็ดนะทุกคนนะประมาณสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันนะตัวละครนี้นะแล้วก็ damage สุดท้ายนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านระยะ ห้าสิบสามจุดหก ตีเท่าเดิมเลย เก้าจุดสี่สาม วินาทีแล้วก็รูปแบบการโจมตีนะชอบมากเลยนะครับเป็นแบบ Full เอ โอ อี นะอันนี้พี่กดอยู่เวลาให้ดูนะกดใส่บอสให้ดูนะจะได้เห็นภาพกันหน่อยเห็นปะทุกคนสังเกตเวลาตรงนี้เอาแล้วกันนะครับนะจริงๆเนี่ยถ้าจะเห็นภาพกว่านี้คือต้องปรับเป็นคูณหนึ่งนะครับแล้วก็กดหยุดเวลานะทุกคนจะเห็นภาพมากกว่านี้นะอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวมาทำการ buff ไอดอลกันหน่อยหู buff ไอดอลนี่ buff ไม่ถึงว่ะตรงนี้ buff ไม่ถึงต้องขายไอดอลแล้วก็เดี๋ยวเอาไอดอลมาวางตรงนี้ดีกว่านี่ขายไอดอลนะครับแล้วก็อัพไอดอลให้เต็มไปเลยนะครับทุกคนนะปุ๊บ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 แบบนี้นะครับแล้วก็วางตัวนี้ไปด้วยนะครับนะผู้พันนะครับ <laughs> ผู้พันสมิธนะไม่ใช่ผู้พันมาพี่จำไม่ได้แล้วเอ้ยบอสหลุดบอสหลุดเจ็ดเคบอสหลุดอัพตัวนี้เต็ม <laughs> บอสหลุดไปข้างหลังนะบอสหลุดไปนะเดี๋ยวเกมจบไม่รู้ตัวนะครับแล้วก็อัพตัวนี้เออร์วินสมิธนะครับทุกคนนะโอเคจากนั้นนะครับทำการ buff ไอดอลดูก่อนนะอัพปรับเป็นคูณหนึ่งด้วยปรับเป็นคูณหนึ่งแล้วก็ buff ไอดอลดูปุ๊บนะครับติดปะวะ buff ไอดอลนะครับ damage อยู่ที่หนึ่งห้าเจ็ดนะครับจากนั้นก็ buff ตัวนี้นะครับเออร์วินสมิธนะครับทุกคนนะมาดู damage กันนะครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดล้านนะครับทุกคนนะระยะหกสิบนะครับนะทุกคนนะประมาณนี้เลยอ่ะนี่คือ buff รวมๆนะครับทุกคนจากนั้นนะครับพี่จะกดหยุดเวลาให้ดูนะครับทุกคนนะดูนะว่า cooldown เนี่ยมันจะเริ่มที่ห้าสิบห้าวินะเห็นปะห้าสิบห้านะแล้วก็ต้องนับถอยหลังไปถึงเท่าไหร่ยี่สิบวิอ่ะเบ็ดเสร็จก็ต้องเอาห้าสิบห้าลบยี่สิบมันจะเหลือเท่าไหร่สามสิบห้าปะวะสามสิบห้าหรือสี่สิบห้าทุกคนสามสิบห้าดิเออมันจะเหลือสามสิบห้าแล้วก็มอนจะเดินนะมอนจะเดินตอนสามสิบห้าหรือว่าสามสิบสี่ประมาณนี้แหละนะทุกคนรอดูเฮ้ยทำไมมอนมันเดินก่อน <laughs> มันยี่สิบวิจริงปะเนี่ย <laughs> ทำไมมอนมันเดินก่อนวะเออที่จริงมันต้องเดินที่หลังดิอันนี้ปรับไปคูณหนึ่งแล้วนะทุกคนโอเคปะแล้วบอสอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อบอสอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนโอเคปะนี่บอสอยู่ตรงนี้นะอ่ะโอเคสำหรับตัวละครนี้ครับพี่มองว่าน่าสนใจนะน่าสนใจทีเดียวเลยเออลืมเลยโอ้โหเกือบจะปิดคลิปแล้วตัวละครนี้น่าสนใจที่มันอยู่เวลาได้ค่อนข้างนานนะทุกคนนะไปคือจะหามันก็หาไม่ได้ต้องไปหาซื้อเอาแล้วกันนะพี่ไม่แน่ใจว่าขายแพงหรือเปล่านะแต่ว่าตัวหยุดเวลาตัวอื่นมีไหมตอนนี้พี่นึกไม่ออกว่ะทุกคนเออใครมีตัวหยุดเวลาที่เจ๋งๆก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะเพื่อนๆจะได้รู้พร้อมกันนะครับทุกคนโอเคป่ะแล้วก็ตัวรู้สึกว่ามันจะมีในส่วนของ passive ด้วยนะตรงนี้นะทุกคนนะก็คือ passive นะครับหลักการทำงานของ passive เนี่ยก็คือตัวละครเนี่ยเออถ้ามันหยุดเวลาเนี่ยสมมุติว่าตัวละครเนี่ยมันติดหยุดเวลาอยู่นะครับมันจะโดน damage ของโฮมุระเนี่ยแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่กดหยุดเวลาอย่างนี้นะครับปุ๊บนะทุกคนก็คือมันจะโดน damage เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเอาสองร้อยเจ็ดล้านเนี่ยคูณไปอีก ศูนย์ จุดสอง อ่ะเออคูณ ศูนย์จุดสอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือเท่าไหร่นั่นแหละก็คือ damage ที่ศัตรูจะได้รับเพิ่มนะพี่คิดให้ดูก็ได้นะสองศูนย์เจ็ดคูณ ศูนย์จุดสอง นะครับก็คือศัตรูเนี่ยจะโดน damage เพิ่มอีกสี่สิบเอ็ดล้านนั่นเองหรือว่าจะโดน damage อยู่ที่สองร้อยสี่สิบแปดล้านนะครับนะก็คือถ้าหยุดเวลานะแต่ถ้าไม่ติดหยุดเวลาก็จะโดน damage เท่าเดิมที่สองร้อยเจ็ดล้านนะครับทุกคนนะก็คือมัน combo กับ skill หยุดเวลานั่นแหละประมาณเนี้ยนะทุกคนอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนก็คงมีประมาณนี้นะทุกคนนะไปลองหาซื้อกันได้นะถ้าเกิดว่าชอบถูกใจยังไงเนี่ยก็ลองดูนะครับทุกคนคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ